เรื่องเล่าขานนิทานไทย เด็กชายกับภูตไพรขี้อาย ตอนที่หนึ่ง เสียงกระซิบจากป่าลึก สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งจากช่องพอได้เล่า เรื่องเล่าขานนิทานไทย วันนี้เรามีเรื่องเล่าเรื่องใหม่มาฝากกันครับ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเด็กชายคนหนึ่ง กับภูตไพรในป่าลึก ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมา ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคล สถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นจินตนาการที่อยากจะนำเสนอ แง่มุมของความผูกพัน ระหว่างคนกับธรรมชาติ มิตรภาพและความกล้าหาญที่อยากให้ทุกท่านได้ลองติดตามฟังกัน ลองนึกภาพตามนะครับ ป่าที่ดูเหมือนจะธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่ซ่อนเร้นความลับและสิ่งที่มีชีวิตมหัศจรรย์เอาไว้ เด็กชายธรรมดาธรรมดาที่มีหัวใจรักธรรมชาติเป็นทุนเดิมกลับต้องเข้าไปพัวพันกับชะตากรรมของผืนป่าอย่างไม่คาดฝัน เขาจะทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นและภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้ามา เรื่องราวจะตื่นเต้นเข้มข้นและน่าติดตามแค่ไหนนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับเด็กชายกับภูตไพรขี้อาย แสงแดดยามสายสาดส่องผ่านช่องใบไม้ลงมายังสวนผักหลังบ้านหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ชายขอบหมู่บ้าน ติดกับพื้นป่ากว้างใหญ่ เด็กชายผิวคล้ำแดด ร่างกายสมส่วนจากการวิ่งเล่น ปีนป่ายกำลังก้มๆเงยๆ ช่วยแม่ของเขาเก็บผักบุ้งในกระบะที่ทำมาจากไม้เก่าๆ เด็กชายคนนั้นชื่อกล้า อายุอานามเพิ่งจะย่างเข้าสิบสองปี ผมสั้นยุ่งเหยิงตามประสาเด็กผู้ชายที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแล เสื้อยืดเก่าๆ มีกระเป๋าหลายใบไว้สำหรับเก็บของสารพัดที่เขาเจอระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชแปลกๆ ก้อนหินสวยๆ หรือบางทีก็เป็นแมลงปีกแข็งที่ตายไปแล้ว
กล้า เก็บตรงนั้นเสร็จแล้วเอาไปล้างที่โอ่งนะลูก เดี๋ยวแม่จะเอาไปส่งที่ตลาด
เสียงของนงนุช แม่ของกล้าดังขึ้น นางเป็นหญิงวัยกลางคน หน้าตาซูบซีดไปบ้างตามเวลา และการทำงานหนัก แต่น้ำเสียงยังคงแข็งขัน มือหยาบกร้านจากการทำไร่ทำสวน กำลังสาละวนอยู่กับการเด็ดยอดพริกใส่ตะกร้า
ครับแม่
กล้ารับคำ ขนผักบุ้งกองโตไปยังโอ่งน้ำข้างแคร่ไม้ไผ่
เฮ้ย ผักก็ไม่ค่อยงามเหมือนปีก่อนๆเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไร
นงนุชบ่นพลางถอนหายใจ
ค่าอยู่ค่ายาก็แพงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะยาของพ่อ โดยเฉพาะยาของพ่อแก
ประโยคหลัง นางพูดเสียงเบาลง แต่กล้าได้ยินชัดเจน พ่อของเขาล้มป่วยด้วยโรคประหลาดมานานหลายเดือน นอนซมอยู่ในบ้าน หมอที่สถานีอนามัยก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรแน่ชัด ทำได้แค่ให้ยาตามอาการ ความหวังเดียวของครอบครัว คือสมุนไพรจากป่าที่แม่เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการของพ่อได้บ้าง
แม่ครับ เดี๋ยวผมเข้าป่าไปหายาสมุนไพรมาให้พ่อเองครับแม่
กล้าพูดขึ้นหลังจากล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ระวังตัวด้วยล่ะ อย่าเข้าไปลึกนัก
นงนุชกำชับ แม้จะรู้ว่าลูกชายคุ้นเคยกับป่านี้แค่ไหนก็ตาม นางก็อดเป็นห่วงไม่ได้
แล้วนี่เอาห่อสมุนไพรนี้ไปให้ยายปราณีด้วยนะ แม่เตรียมไว้ให้แล้ว
นางยื่นห่อผ้าเล็กๆให้ลูกชาย ยายปราณีเป็นหมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้าน ที่ทุกคนนับถือ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังคงสืบทอดความรู้และตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านเอาไว้ กล้ารับห่อผ้ามาเหน็บไว้ที่เอว คว้ามีดผาเล่มเล็กกับย่ามผ้าเก่าๆ แล้วมุ่งหน้าออกจากบ้าน จุดหมายแรกคือบ้านของยายปราณีที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเช่นกัน ระหว่างทางกล้าสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ รถยนต์คันหรูสีดำวาว จอดอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสมาน ไม่เคยมีรถแบบนี้เข้ามาในหมู่บ้านของเขามาก่อน พร้อมกับชายแปลกหน้าสองสามคน แต่งตัวดีผิดกับชาวบ้านทั่วไป กำลังยืนคุยกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ กล้าขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก รีบเดินต่อไปยังบ้านของยายปราณี บ้านยายปราณีเป็นเรือนไม้เก่า ยกพื้นสูง ใต้ถุนโล่ง เต็มไปด้วยสมุนไพรตากแห้ง แขวนเรียงราย ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆไปทั่วบริเวณ กล้าส่งห่อสมุนไพรให้ยาย พร้อมกับยกมือไหว้
อ้าวกล้า ไอ้หนู มามา ขึ้นมาบนเรือนยายก่อนสิ
ยายปราณีอยู่ในชุดผ้าพื้นเมือง ผมขาวโพลน เกามวนเรียบร้อย ควักมือเรียกด้วยใบหน้าใจดี แม้อายุจะมากแล้ว แต่ยายยังดูกระฉับกระเฉง กล้าปีนบันไดไม้ขึ้นไปนั่งบนแคร่ ยายปราณี ยายปราณียื่นขันน้ำเย็นๆให้
ขอบคุณครับยาย
แล้วนี่จะเข้าป่าอีกแล้วเหรอ
ยายถามพลางมองย่ามที่กล้าสะพายอยู่
ครับ ยาย ผมว่าจะไปหายาสมุนไพรให้พ่อครับ
ยายปราณีพยักหน้าช้าๆ ดวงตาฉายแววกังวล
ป่าช่วงนี้มันไม่เหมือนเดิมนะไอ้หนู เหมือนมีอะไรบางอย่างรบกวนอยู่
ยายปราณีมองลึกเข้าไปในดวงตาของกล้า
คนสมัยนี้เขาไม่เชื่อเรื่องเก่าๆกัน ลืมเรียนพิธีกรรมโบราณที่เคยทำกันมา ป่าฮักดงของเรานี่นะ มันไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา มันเป็นที่สิงสถิตของเหล่าภูตภัย เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกของเรากับดินแดนทิพย์เชียวนะล่ะ
กล้านั่งฟังอย่างตั้งใจ เขาชอบฟังเรื่องเล่าเก่าๆ จากยายปราณีเสมอ โดยเฉพาะเรื่องของภูตไทย ผู้พิทักษ์ป่า ที่ยายชอบเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็ก
ยายครับ แล้วภูตภัยเขาหายไปไหนกันหมดเหรอครับยาย
ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่เขาอ่อนแอลง เมื่อคนเราไม่ได้ดูแลป่า ไม่ให้ความเคารพ เขาก็จางหายไป เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำนั่นแหละ ถ้าภูตภัยจางหายไปหมดเมื่อไหร่ ป่าก็จะล่มสลายเช่นกัน
ยายปราณีถอนหายใจ
แต่ยายเชื่อว่าสายเลือดอย่างเอ็งน่ะ ไม่เหมือนคนอื่นหรอกนะ
ยายหยิบถุงผ้าเล็กๆอีกใบออกมาจากย่ามของแก ยื่นให้กล้า
เอา นี่ นี่คือผงวิเศษ ยายปรุงไว้เอง พกติดตัวไว้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในป่า หรือต้องการความช่วยเหลือ ให้โปรยผงนี่ออกไป แล้วหลานจะรู้สรรพคุณของมันเอง
กล้ารับผงวิเศษออกมาอย่างงงๆ ผงนั้นมีสีเขียวอ่อนๆ กลิ่นหอมเย็นๆ คล้ายใบไม้สด
ทำไมต้องเป็นผมด้วยเหรอครับยาย
เพราะเอ็งมีสายเลือดพิเศษ
ยายปราณีตอบสั้นๆ แต่แววตาจริงจัง
บรรพบุรุษของเอ็งนะเคยเป็นผู้สื่อสารกับธรรมชาติมาก่อน เอ็งอาจจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นก็ได้ไอ้หนูเอ้ย
กล้าผู้ยังคงสับสน แต่ก็เก็บถุงผงวิเศษใส่กระเป๋าเสื้อไว้อย่างดี เขาล่ำลายายปราณีแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าฮักดุงที่อยู่เบื้องหลังหมู่บ้านทันที ป่าฮักดุงในความคิดของกล้าคือสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ คือแหล่งอาหารและคือคลังยาที่สำคัญของครอบครัว เขารู้จักต้นไม้ทุกต้น รู้จักเส้นทางทุกสาย เสียงนกร้อง เสียงแมลงหลีกหนีคือเสียงเพลงที่คุ้นเคย แต่ในวันนี้ กล้ากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดไปจริงๆ บรรยากาศมันดูเงียบสงัดกว่าปกติ สัตว์เล็กๆที่เคยเห็นวิ่งเล่นตามพื้นดินหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ขณะที่กำลังเดินหาต้นสมุนไพรที่ต้องการ หางตาของกล้าก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ขยับอยู่ใต้พุ่มไม้ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นลูกกระรอกตัวเล็ก ขนสีน้ำตาลอมส้มสดใส ที่น่าจะพลั้งตกจากรัง ขาหลังของมันดูผิดรูป บาดเจ็บอยู่ กล้าค่อยๆช้อนตัวมันขึ้นมาอย่างเบามือ เจ้ากระรอกตัวน้อย ตัวสั่นงันงุกด้วยความกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เจ้าจิ๋ว ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
กล้าพูดปลอบเสียงเบา เขาล้วงหยิบสมุนไพรห้ามเลือดและลดปวดที่พกติดตัวมาด้วยเสมอ บดขยี้กับน้ำลายเล็กน้อย แล้วค่อยๆทาที่ขาของลูกกระรอก จากนั้นก็ใช้เถาวัลย์เส้นเล็กๆพันรอบขาไว้อย่างหลวมๆ
เดี๋ยวก็หายนะ ข้าจะเรียกเจ้าว่า แก้วก็แล้วกัน เจ้ากระรอกน้อย
กล้าอุ้มเจ้าแก้วใส่ไว้ในย่ามให้มันซุกตัวอยู่ในสมุนไพรนุ่มๆ หลังจากดูแลเจ้าแก้วเสร็จ กล้าก็ออกเดินทางต่อ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงความผิดปกติ ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแว่วๆมาตามสายลม แต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นใคร บนผืนดินมีแต่รอยเท้าประหลาดที่ไม่ใช่รอยเท้าสัตว์ที่เขารู้จัก และที่น่าตกใจที่สุดก็คือ รอยสีแดงที่ถูกพ่นไว้บนต้นไม้ใหญ่หลายต้น เป็นเครื่องหมายที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของกล้าเต้นแรง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครมาทำอะไรในป่าของเขากัน ทันใดนั้น เสียงแหลมดังของเครื่องเลื่อยก็ดังขึ้น แหวกความเงียบสงัดขึ้นมา กล้าสะดุ้งสุดตัว รีบวิ่งตามเสียงนั้นไปทันที เขาวิ่งฝ่าพงไม้เข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงลานโล่งเล็กๆ ที่เขาไม่เคยไปถึงมาก่อน ภาพที่เห็นทำให้กล้าแทบหยุดหายใจ ชายฉกรรจ์สองสามคนในชุดคนงานกำลังใช้เลื่อยยนต์ตัดต้นไม้ขนาดเล็กอยู่จริงๆ ใกล้ๆกันนั้นก็มีชายอีกคนท่าทางเหมือนหัวหน้ากำลังกางแผนที่บางอย่างและชี้ไม้ชี้มือสั่งการ พวกเขาคือกลุ่มเดียวกันกับที่กล้าเห็นที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง
ตรงนี้แหละ ทำเครื่องหมายไว้เลย ต้นใหญ่ ๆ นี่แหละที่ท่านชอบ
เสียงหัวหน้าคนงานตะโกนสั่น กล้าโกรธจนตัวสั่น พวกเขาเข้ามาตัดต้นไม้ในป่าของเขาได้อย่างไร เขากำลังจะพุ่งออกไปห้าม แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าว มือเย็นๆที่มองไม่เห็นก็คว้าแขนของเขาไว้ แล้วดึงวูบเข้าไปในพุ่มไม้หนาทึบข้างๆอย่างรวดเร็ว
ชู่ชู่ อย่าเสียงดังไป
เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู แต่กล้ามองไม่เห็นใคร เห็นเพียงเงาสีเขียวจางๆไหววูบไปท่ามกลางใบไม้ กล้าตกใจจนแทบลืมหายใจ นี่มันอะไรกัน ผีหลอกเขากลางวันแสกๆหรือ แต่แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของยายปราณีและผงวิเศษที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ ด้วยความกล้าที่มากกว่าความกลัว ก็รีบล้วงหยิบผงนั้นออกมา ปิดปากถุง แล้วโรยผงสีเขียวอ่อนๆออกไปรอบตัวทันที สิ้นเสียงโปรยผง เงาสีเขียวตรงหน้าก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้น เด็กสาวคนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ผิวสีเขียวอ่อนเหมือนใบไม้ ผมยาวสลวยสีเขียวเข้มเหมือนเถาวัลย์ ดวงตากลมโตสีเขียวมรกตเบิกกว้างอย่างตื่นตระหนก เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ทำจากใบไม้และเปลือกไม้ กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมรอบตัว เด็กสาวคนนั้นมองกล้าอย่างไม่เชื่อสายตา อ้าปากค้างเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้วก็หันหลังกลับเตรียมจะวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป
กล้าร้องห้ามตามสัญชาตญาณของเขา
ข้าไม่ได้มาทำร้ายนะ
เด็กสาวภูตไทยเบิกตากว้างกว่าเดิม นางลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆพยักหน้าช้าๆ
ข้า ข้าชื่อพฤกษา
นางมองไปยังกลุ่มคนงานที่ยังคงสาละวนอยู่กับการทำเครื่องหมายบนต้นไม้ แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและวิตกกังวล
พวกมนุษย์ พวกมนุษย์พวกนั้น พวกเขากำลังจะมาทำลายป่า
กล้ามองตามสายตาของพฤกษาไปยังคนงานกลุ่มนั้น แล้วหันกลับมามองภูตไทยสาวตรงหน้า ความสงสัย ความกลัว และความโกรธปนเปกันอยู่ในใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ คือ ความรู้สึกที่อยากจะปกป้อง ปกป้องทั้งผืนป่าแห่งนี้ และภูตไทยที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา
ไม่ต้องกลัวนะพฤกษา
กล้าพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้น
ข้าจะช่วยปกป้องป่าเอง เจ้าไม่ต้องห่วง